ฮัลโหลค่ะอัดรายการ Shark Tank อยู่ค่ะ วันละ20 ล้านไม่เป็นปัญหาค่ะส่งได้พรุ่งนี้เลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ เกือบไม่ทันขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะปอแก้วนะคะเภสัชกรหญิงพุทธิมนต์ศรีวนฟ้าค่ะจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่อะค่ะก็จะเป็นเรื่องที่เราพบบ่อยในชีวิตประจำวันของคนทำงานทั่วไปในยุคนี้นะคะเนื่องจากวิถีการทำงานเนี่ยทำให้มีความเครียดมีความวุ่นวายนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลานะคะเราก็จะเกิดอาการเครียดเหนื่อยเมื่อยแล้วก็ล้าทำให้เราไม่สามารถทำงานได้ดีเท่าที่ควรไม่มีความสุขแล้วก็ความสนุกในการทำงานเนี่ยค่ะตัวปอแก้วเองเนี่ยประสบปัญหานี้เหมือนกันค่ะทำงานเป็นเภสัชวิจัยพัฒนาเดินไปเดินมามีความสุขแต่ว่าวันหนึ่งต้องมาอัปเกรดตัวเองนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์มากขึ้นทำให้เกิดความเมื่อยล้าอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกทรมานแล้วก็อยากจะหาตัวที่มีอะไรที่มาช่วยเพราะรู้สึกว่าตัวทางแก้ปัญหานะคะเนื่องจากมีประสบการณ์เป็นเภสัชวิจัยพัฒนามาเป็นตัว Happy Work Spray ค่ะ Happy Work Spray เนี่ยเป็นพัฒนามาเพื่อช่วยให้แก้ปัญหาความเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานวิธีการใช้เราตั้งใจออกแบบมาให้ใช้ง่ายนั่งอยู่ที่โต๊ะปุ๊บหยิบมาพ่นทิ้งไว้ไม่ต้องถูนวดนะคะโดนเสื้อไม่เลอะมือด้วยแล้วก็โดนเสื้อผ้าก็จะไม่ทิ้งคราบแล้วก็กลิ่นเป็นเรื่องสำคัญค่ะกลิ่นจะไม่ตีกับน้ำหอมที่เราใช้แล้วก็ พ่นแล้วเพื่อนรอบข้างเนี่ยไม่ได้เหล่ด้วยความที่ไม่พอใจแต่เขาอาจจะเดินมาขอใช้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องสำคัญอีกอันนึงคือทั้งหมดทั้งปวงที่พูดมาแล้วก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ Happy Work อะค่ะมันไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์สปาที่ช่วยให้ผ่อนคลายแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มความสุขความสนุกในชีวิตให้กับคนหนึ่งคนค่ะวันนี้ทางปอแก้วกับทีมนะคะ อยากได้เงินลงทุนเพิ่มเติมเพื่อมาทำการตลาดจำนวน5ล้านบาทแลกกับหุ้นในบริษัท 15% ค่ะ
ยอดขายอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ครับ
ปีนี้5ล้านบาทค่ะครึ่งปีนี้ได้2ล้านบาทค่ะ
เงินนี่เอาไปทำอะไรฮะ
เงินที่อยากได้เนี่ยจะเอาไปทำการตลาดเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่า มองว่ามี2ด้านนะคะเงินในด้านทำการตลาดอันดับแรกเนี่ยจะเพิ่มด้าน awareness การรับรู้ก่อนนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยยังไม่ได้เป็นการที่รับรู้เราต้องให้คนที่เป็นลูกค้ารู้ว่ามีสิ่งที่จะแก้ปัญหาของเขาได้ค่ะ และอันที่2ซึ่งจะเป็นการรับรู้ทั้งด้านออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยทางออฟไลน์ตอนนี้เราส่วนใหญ่เป็นยอดทางออฟไลน์อยู่ออนไลน์เรายังมี awareness อยู่แค่ประมาณ 10% ของยอดขายทั้งหมดของเราเองซึ่งปอก็มองว่ามันยังมีช่องว่างให้เล่นได้อีกเยอะอะค่ะสำหรับตรงนี้นะคะแล้วพอเราเพิ่มการรับรู้แล้วก็เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นค่ะ
แล้วกำไรเท่าไหร่ครับปีที่แล้ว
กำไรเนี่ย จะเป็นถ้า net profit เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 35% นะคะกำไร net profit ปีที่แล้ว 2562 เนี่ย5ล้านบาทได้ 1.7 ล้านบาทค่ะ
Capacity 2,000 ขวด ที่โรงงานใช่ไหมวันละ 2,000 ขวดใช่ไหม
ใช่ค่ะผลิตได้จริงๆก็วันละ 2,000 ขวดค่ะ
2,000 ขวดเนี่ยถ้าตีเฉลี่ยสัก100มันก็ต้องถ้าเราขายเต็มเนี่ยได้วันละ 200,000 ไหม
ด้วยตอนนี้
ถ้าขายเต็มนะผมกำลังบอกโดยที่ไม่ต้องเพิ่ม
อ๋อด้านการผลิตได้ไม่เป็นปัญหาค่ะ
ผลิตได้ใช่ไหม
ใช่ผลิตไม่เป็นปัญหาค่ะจะเป็นปัญหาด้านการขายที่อยากได้เงินมาทำ marketing เพิ่มเติมเนี่ยแหละค่ะ
รายได้รับจ้างผลิตมันเยอะไหมครับ
ของปีใช่
เทียบเป็นสัดส่วนของเลย
รายได้ 100% นะคะจะมีด้านขาย B2C ที่เป็นขายปลีกเนี่ย 50% ด้านที่เป็นออฟไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ 40% ด้านที่เป็นออนไลน์จะอยู่ที่ 10% อยู่ตอนนี้ส่วนที่เป็นรับจ้างผลิตเนี่ยจะอยู่ที่ 15% ค่ะ
อ๋อใช่
Corporate เนี่ยจะอยู่ที่ 20% อยู่ที่ขายให้บริษัทนะคะและส่วนส่งออกต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ 15% ค่ะ
คือยังจริงๆจริงๆสนใจ ผมจะลอง offer ดูนะ แต่มันห่างไกลกับความฝันของคุณมากฮะ5 ล้าน 50% ดู
5 ล้าน 50%ผมขอแจมด้วยครับถ้าเอานะ
ถ้าโอเค ก็คุณหมูก็ทำด้วย
ช่วยไปขายออนไลน์
ออนไลน์นั่นแหละค่ะอยากจะขายค่ะรู้สึกว่ามันขายได้
อันนี้เขาถนัดนะ
50% ไง
แต่ว่า GP จะถูกกว่า
อย่าไปมองอย่างนั้นมันต้องมองในแง่ valuation บริษัท
พอจะ ลดลงสักนิดสัก 40% ได้ไหมคะ
49 แล้วกัน ให้คุณรู้สึกว่าเป็นของคุณนะ
ถ้าผมก็เหมือนกันครับก็5 ล้านบาท 49% หารกับคุณกฤษคนละครึ่ง
โอเคค่ะ ลองดูค่ะ
โอเค
โอเคยินดีด้วยครับ ดีใจหวังว่าจะได้ร่วมกัน
โอเคครับ
ค่ะ
ครับ
ยินดีด้วย
ขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ครับ
มากค่ะ
นะครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลองเล่นด้วยกันค่ะ
ครับครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมโชคดีครับโชคดีครับ
สวัสดีค่ะ Shark ทุกท่านนะคะ ดิฉันนภาวรรณค่ะ และนี่ผู้ช่วยของดิฉัน ดรกิติโชค พวกเรามาจากบริษัท Eco Things ค่ะ บริษัท Eco Things เป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาใหม่ โดยเราพัฒนานวัตกรรม ทำหลอดข้าวนะคะ แต่พื้นฐานเราก่อนหน้านี้เนี่ยดิฉันเป็นบริษัทไทยบริษัทแรกที่นำข้าวเนี่ยมาแปรรูปเป็นพาสต้านะคะ ที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยเป็นพาสต้าจากข้าวไทยนานาชนิดหลากหลายรูปแบบนะคะ โดยที่พาสต้าข้าวเนี่ย จะเราเรียกว่าเป็นพาสต้า gluten free เนื่องจากว่าไม่มีส่วนประกอบของแป้งสาลีเลยนะคะแต่เราก็สามารถพัฒนาได้หลากหลายรูปแบบรวมทั้งสปาเกตตี้ด้วยจากข้าวไทยหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ส่งไปจำหน่ายทั่วโลกดิฉันจึงได้พัฒนานำข้าวนะคะมาดึงยาวเป็นหลอดและได้ทำการทดลองแล้วก็พบว่าหลอดนี้นะคะ สามารถที่จะใช้ทดแทนหลอดพลาสติกได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีกว่าหลอดกระดาษ
แต่หลอดข้าวของเราสามารถทานได้ถึง 2 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดคุณหิวๆคุณก็สามารถทานเป็นพาสต้าได้ 1 เส้น
ได้ตอนนี้ไม่ได้ทานยังไม่ได้ค่ะต้มก่อนต้ม
60 ยังครับต้องใช้ <laughs> ต้มก่อนนะฮะ
ค่ะค่ะต้มก่อนค่ะ
1เส้นได้ 60 กิโลแคลอรี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดลงไปในน้ำก็กลายเป็นอาหารปลาครับ วันนี้ทางเราจึงอยากจะมาชวน
ใช่ค่ะ
Shark เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยโลก และก็ช่วยผลักดันสินค้าของประเทศไทยครับ
ค่ะ ในวันนี้ข้อเสนอของดิฉันก็คือดิฉันยินดีที่จะให้ Shark นะคะ 40% นะคะโดย Shark ร่วมลงทุนกับเรา 20 ล้านบาท
ที่ให้เราลงครั้งนี้เนี่ยฮะมันคือแยกเป็น
ค่ะ
Eco Thing
ลงใน Eco Things ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับ Product Line ตรงนั้นคือทำแค่อันนี้สตาร์ทมาใหม่เลย
ค่ะยังไม่เกี่ยวค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่อันใหม่ยังไม่มีรายได้หรือเปล่าครับหรือมีรายได้
ยังค่ะแต่ว่าเราได้รับตอนนี้เรามีลูกค้านะคะที่ต้องการจะซื้อนะคะมีทั้งจีนทั้งอเมริกาแล้วก็นอร์เวย์ที่ติดต่อเข้ามา
แต่นี้มูลค่า 20 ล้านเนี่ยอธิบายนิดตะกี้บอกมีโรงงานมี
ค่ะ
แล้วคนที่ลงใน EcoThing นี้ได้อะไรบ้างฮะ 20 ล้าน
แล้วก็คือ ลงใน EcoThings เราจะต้องเพิ่มเครื่องจักรนะคะ
แต่มันมีอะไรมาบ้าง
ทรัพย์สินในบริษัท
เฉพาะทรัพย์สินทางปัญญาหรือเปล่าหรือรวม hard asset ด้วย
มีสินทรัพย์ค่ะมีที่ดินมีอาคาร
อยู่ใน Eco Things นะครับ
ใน EcoThing ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
มีค่ะ
ก็คือแยกไว้หมดแล้วของ EcoThing
ใช่ค่ะค่ะ
เป็นไปได้ไหมฮะ ว่าจะมีเมืองจีนหรือมีใครที่ผลิตได้ดีกว่าเราถูกกว่าเราผมถามเป็นไอเดียนะ
ค่ะ
วัตถุดิบที่สำคัญของตัวนี้ก็คือข้าวครับ
ข้าว
ประเทศที่จะผลิตข้าวได้เยอะๆก็คือประเทศไทยกับเวียดนามใช่ไหมครับตัวนี้เราเอาส่วนที่เหลือจากการขัดสี
เป็นปลายข้าวค่ะเราใช้ปลายข้าว
เป็นปลายข้าว มาทำมูลค่าเพิ่มครับเพราะฉะนั้นเมื่อวัตถุดิบเป็นส่วนสำคัญยังไงความได้เปรียบในการแข่งขันตัวนี้ก็ต้องเป็นของประเทศไทยครับ
ผม offer คุณ20 ล้าน 45%
คือผมดีใจมากนะที่พี่กิตที่กิตกินคุณกิตเขา offer เพราะผมอยากจะใช้หลอดนี้อ่ะ
นะ
คือมันจะได้แบบช่วย
เอาด้วยไหมเอาด้วยหน่อยไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
จะได้ไปใช้ในร้านค้าด้วยกันเอาไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
เอา ตะกี้ offer ของผมเนี่ย คุณเต้ก็จอยด้วยเพราะเราคิดว่าเรามีเครือข่ายพอที่จะช่วยโปรโมททั้งสองอัน
นั่นเป็นสิ่งที่ดิฉันตั้งเป้าหมายตั้งแต่แรกแล้วค่ะดิฉันต้องการแลกกับเครือข่ายของท่าน Shark ค่ะ
ครับก็ตอนนี้มี
นะคะ
offer ที่40โทษที 45% 20 ล้านคุณเสนอมา
ค่ะ
40% ใช่ไหม
ค่ะ
เราขอเพิ่มอีก 5%
แจมด้วยเหมือนอีกอันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยครับยินดีครับยินดี
ผมไม่มีปัญหาเอา
เอ๊ะตกลงรายการนี้เขาให้2หรือ3กันแน่เนี่ย
อ๋อเขานี่
ขอ
เดี๋ยวบางโปรเจกต์ก็
ขอถ้าชาร์จ
คือเค
ตีกันบางโปรเจกต์ก็สามัคคีกัน
โอเคก็โอเค
สวันนี้เอาไว้เป็นไรเพราะว่า
เออ
ทั้งสามก็อาจจะช่วยกันได้หมดอ่ะทั้ง
ใช้เงินลงทุนเยอะ
เออ
จะขอเขาเป็นกรณีพิเศษ
ค่ะ3หุ้นใช่ไหมคะ
45% 3 คนครับ
20 ล้าน
3หุ้น
รับหรือไม่รับฮะ
รับค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ตัดสินใจ
ครับ เย้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ยินดีด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมไพศาลสุขจรัสผู้ก่อตั้ง Bederly เตียงและที่นอนอัจฉริยะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหานอนติดเตียงและผู้สูงอายุเกิดขึ้นจากครอบครัวของผมเอง ในช่วงที่พ่อผมป่วยนั้น ผมเห็นความลำบาก ปัญหาต่างๆ ทั้งกับผู้ดูแลที่เป็นคุณแม่ และคุณพ่อที่เป็นผู้ป่วย ในวันนี้ผมมา พบ Shark ทุกท่าน เพื่อขอเชิญชวน Shark ทุกท่านมาร่วมกันยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนอนติดเตียงและผู้สูงอายุของประเทศไทย และพานวัตกรรมของคนไทยก้าวไปสู่ระดับโลกร่วมกันกับผมครับ โดยที่ ผมต้องการเงินทุนในรอบนี้อยู่ที่ 5,500,000 บาท แลกกับหุ้น 15% เตียงตัวนี้นะครับ การทำงานของมันจะเป็นเตียงไฟฟ้าที่สามารถพลิกนะครับกระจายแรงที่เกิดกดทับของผู้ป่วยนอนติดเตียง เตียงตัวนี้เนี่ยจะสามารถที่พลิกกระจายแรงออกได้ โดยทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์วัดแรงกด นะครับ ในปัจจุบันนะตอนนี้ครับอาจจะมีเทคโนโลยีหรือ solution หลาย ๆ อย่างในการแก้ปัญหาเนี่ยแต่ไม่มี solution ไหนเลยที่สามารถแก้ได้อย่างเด็ดขาด
ตามโรงพยาบาลเขาก็ใช้เตียงประเภทนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เตียงใช่ครับ โดยส่วนของเตียงนะครับจะประกอบไปด้วย part ทั้งหมดอยู่10 ชิ้นนะครับจะมีส่วนลำตัวไม่ใช่ครับส่วนลำตัวส่วนเอวนะครับส่วนต้นขาแล้วก็ส่วนปลายขานะครับเตียงของเราเพิ่มพิเศษขึ้นมาคือมีกลไกในเรื่องของการตะแคงข้างคือด้านนี้ครับจะสามารถที่เวลาที่เราจะต้องพลิกตัวผู้ป่วยใช่ไหมครับผม Shark ทุกท่านถ้าเคยเห็นการดูแลของผู้สูงอายุจะทราบดีใช่ไหมครับว่า ผู้ดูแลเนี่ยจะต้องก้มตัวลงไปแล้วก็ออกแรงกระชากขึ้นมา ผลของมันก็คือผู้ดูแลเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของการ back pain หรือปวดหลังครับแล้วก็มีปัญหาอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาหลักเลยที่แม่ผมเนี่ยต้องประสบก็คือ การที่ต้องดูแลผู้ป่วยนอนติดเตียงเนี่ยหมายถึงคุณต้องเอาชีวิต ไปผูกติดกับเขาเลย นะครับเพราะคุณจะต้องคอยพลิกตัวเขาทุก2 ชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแผลกดทับ ผมต้องการที่จะขยายทีมครับ เพราะผมต้องขยายทีมในแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ1ล้านเนี่ยผมที่จะต้องเริ่มทำในเรื่องของ standard หรือมาตรฐานเครื่องมือแพทย์นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำตาม step เลยนะครับสน1สผ1อันนี้คือมาตรฐานขั้นต่ำที่จะทำให้เราทำเตียงเนี้ยขายออกมาแล้วตำรวจไม่จับอย.ไม่เรียกตำรวจมาจับ นะครับต่อมาเรามีความคิดว่าด้วยเทคโนโลยีของเราอะครับมันไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะคนไทยเราแก้ปัญหาได้คนให้ได้ทั้งโลก เพราะฉะนั้นการที่ทั้งโลกเขาจะยอมรับได้เราต้องไปถึงมาตรฐานที่เป็นสากลมาตรฐานสากลนะครับในเรื่องของเครื่องมือแพทย์เนี่ย ถ้าเป็นเตียงนะครับ โดยมาตรฐานอย.จัดลำดับคลาสเนี่ยไว้คือเป็นอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ความเสี่ยงต่ำโดยที่ไม่ ขออนุญาตทับศัพท์นะครับ implant หรือเข้าไปในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นมาตรฐานที่จะทำจะมี1คือเรื่องของ safety 2ในเรื่องของ EMC ครับผมและมาตรฐานตัวสุดท้ายที่ประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อนนะครับคือมาตรฐานที่ชื่อว่า Software Validation ของเครื่องมือแพทย์เหตุผลที่ไม่เคยมีมาก่อนเพราะว่า ประเทศไทยเพิ่งมีหน่วยงานที่สามารถออกใบ cert ตัวนี้ได้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
สรุปขายได้หรือยังตามถูกกฎหมายแล้วขายโรงพยาบาลได้แล้วหรือยัง
ขายได้แล้วครับ ใช่ครับ
ตำรวจจับหรือเปล่าตอนเนี้ย
ได้แล้ว
อันไหนครับไม่ครับเรายังไม่ได้ส่งมอบครับ
แล้ว สรุปคือขายโรงพยาบาลได้แล้วหรือยังเขาซื้อได้เอาไปใช้ได้หรือยัง
โรงพยาบาล ตอนนี้ที่มีแสดงความสนใจมาให้เราทำใบเสนอราคาก็คือต้นสังกัดของเราเองครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ไม่เขาซื้อ เอาไปใช้ได้แล้วหรือยัง
ยังครับ
ยัง
รอในเรื่องของให้เราผ่านมาตรฐาน
ก็คือต้องรอมาตรฐานที่คุณบอกใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเข้าโรงพยาบาลต้องผ่านมาตรฐาน
คือยังซื้อ โรงพยาบาลยังซื้อไปใช้ณวันนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วมาตรฐานนี้ยากหรือเปล่าที่จะทำ ใช้เวลา
ไม่มีอะไรยากสำหรับผมครับ
ใช้เวลาคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
อืม
6-7 เดือนครับ ครับสามารถเร่งรอบได้นะครับถ้าทีมผมใหญ่พอ
อ๋อ
เอางี้เลยดีกว่า
เรา ครับ
5 ล้าน 5 50%
ผมก็เช่นกันนะขอผ่านเหมือนกันก็
เดี๋ยว
เหตุผลเหมือนที่ผมถามคุณว่ามีตอนเนี้ยขายโรงพยาบาลได้แล้วหรือยังก็คุณก็บอกว่ายังต้องรอมาตรฐาน
ครับ
ก็อาจจะเป็นคำแนะนำว่าถ้าคุณวันนั้นเนี่ยได้จริงๆก็อย่าลืมไปจด patent หรือลิขสิทธิ์
เรามี4ตัวแล้วครับ
มีแล้วใช่ไหมโอเค
เรามีแล้วครับเราเตรียมเรื่องของพิธี
ก็
patent ทั้งเรื่องของการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ครับแล้วก็ในเรื่องของนวัตกรรมพวกนี้ครับเราแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรอประกาศโฆษณาขั้นสุดท้ายครับ
ครับ
ครับ
ยังไงก็
จริงๆ
คิดว่าขอให้โชคดีนะคิดว่าเทรนด์ wellness กับผู้สูงอายุเนี่ยมาแน่ๆครับ
ครับจริงๆผมมองเห็นโอกาสบางอย่างที่อาจจะร่วมกับกลุ่มไทยซัมมิตได้อยู่เหมือนกันนะครับคือผมต้องการนักลงทุนที่เป็น ทางยุทธศาสตร์นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปได้ไกลกว่านี้คือปัญหาเรื่องอันนึงของผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์ในบ้านเราอะครับ คือในเรื่องของการผลิตเนี่ยแหละครับในเรื่องของผลิตเราก็เลยอยากจะได้นักลงทุนที่สามารถที่จะ ช่วยเราเนี่ยในการที่จะสเกลในการผลิตได้จำนวนเยอะๆโดยที่มีความ มาตรฐานเดียวกัน ครับผมเพราะอย่างเตียงตัวนี้อันนี้ก็คือผมพูดตรงๆนะครับยังเป็นในระดับที่เป็นเราใช้โรงงานที่ก็มีมาตรฐานระดับหนึ่งอะแหละครับแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นมาตรฐานในโรงงานเครื่องมือแพทย์โดยตรง ครับ
คุณปรินทร์ลองคิดอีกทีฮะ
ตัวนี้ ใช่ถ้าเราได้กลุ่มที่มีความสามารถในการผลิตเพราะว่าประเทศเราอะครับผลิตรถยนต์ได้ทั้งคันอะแค่เครื่องมือแพทย์ผมยังเชื่อครับว่าพาเราไปได้แน่นอน
เริ่มเข้าทาง เอาอะอย่าง
ครับ
เอางี้ไม่เสียเวลา ผมว่าคุณทำการบ้านมาดี
<laughs> ขอบคุณครับ
แล้วก็โน้มน้าวทำให้ผมเห็นโอกาสได้
ครับ
ผม match กับคุณกิตแล้วกันครับที่ offer คุณกิต
คือผมก็อยากจะให้โอกาสคนไทยนะฮะในเรื่องของพัฒนาในเรื่องของ
ครับขอบคุณ
patent ต่างๆ เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าคนไทยจะสามารถ สร้าง innovation ใหม่ๆได้ มันขาด innovation ของคนไทย ผมก็ไม่อยากจะไปหักหุ้นของคุณเยอะด้วย นะเพราะผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าผมไปหักหุ้น 50% เนี่ย คุณทุกคนก็คงไม่มีกำลังใจในการทำ ถ้าคิดว่า 50% มันเยอะไป
ใช่ครับ
ก็ลอง 5.5 ล้านกับคนไทยแล้วก็เงิน 15% ก็ผมโอเค
ผมก็บายไปก่อนนะครับเหลือคุณไป
แต่ว่าถ้าเขาสามารถช่วยได้ผม
แต่แกจะเปลี่ยนตัวได้ไหมฮะ
คุณมา offer แล้ว buy ได้ด้วยเหรอ
ผมสู้คุณเต้ไม่ได้อยู่แล้วสู้คุณเต้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะตะกี้แก
คือไม่ใช่คือมัน
offer 15% ตามที่เสนอนะครับ
ครับ
ของผมถึงจะลดยังไงก็คงไม่สู้ผมว่าให้อยากจะให้ใครก็ได้อะ ลงไปกับทางนี้เพราะผมคิดว่า Product นี้น่าจะมี
ครับ
อนาคตเยอะไม่ใครก็เหมือนกัน
จริง
ไม่เป็นใครก็เหมือนกัน
เอางี้ผมลดให้คุณแล้วกัน เพราะผมมองว่าคุณยังไม่มียอดขายที่แน่นอนถูกไหมคุณยังต้องไปพัฒนา หลักมาตรฐานอะไรของคุณเนี่ยแล้วคุณจะมา ขอเงินกับ 15% เนี่ยผมมองว่ามันยังน้อยไป
ครับ
แต่ผมก็อยากสนับสนุนคุณอย่างที่บอกคุณโน้มน้าวผมได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ผมขอ 30% แล้วกัน
แต่จริงๆ intention ผมคือยังไงก็ได้นะครับถ้าชอบเจ้านี้ก็
ดิฉันช่วยสรุปแล้วกัน
คือถ้าเขาช่วยได้เนี่ย
อย่างนี้ตอนนี้คุณต้อ
จากทุกท่านนะคะคือง่ายๆเลยว่าคุณจะเลือกไทยซัมมิตหรือบุญรอดเอางี้แล้วกัน
งคิดอ่ะ
อุ้ย
เออเออ
นะมันเท่ากันอะ
ถ้าผมเก็บไว้ทั้งสองคนได้ไหมล่ะครับ
นี่แหละครับ
<laughs> ล้อเล่นนะครับคือ คุณเบอร์ดี้ครับผมพร้อมที่ 20% คุณเบอร์ดี้พร้อมไหมครับถ้าคุณเบอร์ดี้ไม่พร้อมผมขอจับมือกับคุณเต้ครับ
แกยอมให้คุณมากกว่านะ
เออ
ให้ผมอีกหน่อย 25
ไม่ครับ เพราะว่าผมต้องห่วงกับ ทุกท่านที่ร่วมกันฝ่าคือพูดตรงๆนะครับ การที่เรามาถึงจุดนี้ได้ไม่ได้สบายครับ ทุกคนต้องร่วมกันฟันฝ่ามาอย่างยากลำบากครับ
แสดงว่าคุณไม่อยากได้ผมใช่ป่ะงั้นเดี๋ยว
อยากได้ครับอยากได้
ผมถอนก็ได้ครับ
ขอโทษ
เอานี่เลยครับ 20
ต้องมาผมทางไหนครับตกลง
20%
20% 20% กับ
5 ล้าน 5ครับ
5 ล้าน 5นะครับผมขอโทษคุณเต้ด้วยนะครับ
ได้ดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ไว้ร่วมงานกันครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับ ขอบพระคุณชาติทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดิฉันไม่เข้าใจทำไมคุณไม่ขอ 30% แล้วแบ่งคนละ15 15 ก็ได้ทั้งคู่